ฟังดูคันใหม่ครับ บ่ได้แต่งให้ฟังจักเทื่อมาโดนแล้ว มาแล้วครับ แข่งคนบ่ได้ครับ ฟังอีกครั้งครับ อันนี้ก่อนครับ แข่งซื่อกับเมื่อย ปวดแอว คันเมตร 50 ครับ ฟังสบายๆ ครับ